สวัสดีค่ะ ดิฉัน จิตสุภาจินสิริวานิชจากบริษัท Precision Tooling Service ค่ะ เทคโนโลยีได้ขับเคลื่อนโลกไปอย่างรวดเร็ว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้คนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านของการติดต่อสื่อสาร หรือว่าการซื้อขายสินค้า รวมไปถึงทั้งด้านของวิศวกรรม และอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับในการผลิตสินค้า และการควบคุมคุณภาพของสินค้ามากยิ่งขึ้น และในโรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังคนในการผลิตมากเหมือนแต่ก่อน ซึ่งวันนี้ดิฉันขอพาทุกคนมารู้จักกับเครื่อง Arkite ค่ะ Arkite คือ Human Interface Mate หรือ เอช ไอ เอ็ม ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเปลี่ยน Workstation ให้เป็นสภาพแวดล้อมการทำงานแบบดิจิทัล ช่วยให้การทำงานประกอบง่ายยิ่งขึ้น เพราะ Arkite จะเป็นไกด์นำทางการประกอบ ตอบสนองการทำงานให้ง่าย และมีประสิทธิภาพที่มากยิ่งขึ้น สี่ คุณประโยชน์ชัดๆ เมื่อใช้ Arkite เป็นไกด์นำทางการประกอบในไลน์ผลิต หนึ่ง Quality ป้องกันข้อผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ ลดการทำงานซ้ำซ้อน และลดปริมาณของเสีย Arkite จะช่วยโอเปอเรเตอร์ประกอบชิ้นงานในรูปแบบของ เอ อาร์ หรือเทคโนโลยีเสมือนจริง ที่นำภาพเคลื่อนไหวของการทำงานกับวัตถุจริงมาแสดงให้เห็น สอง Efficiency ทำให้เริ่มการทำงานได้อย่างถูกต้อง ลดความผิดพลาดในขั้นตอนการทำงาน Arkite จะตรวจสอบความถูกต้องในการประกอบชิ้นงานด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับ สาม Data Login User Dashboarding สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ทำให้มีข้อมูลย้อนหลัง และรวมขั้นตอนทั้งหมดของสายการผลิต เพื่อสร้าง Workstation ที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น สี่ Human Capital เพิ่มความหลากหลายในการทำงานที่ต้องอาศัยทักษะ ลดระยะเวลาในการเรียนรู้ สร้างทักษะให้ผู้ใช้สามารถสอนงานต่อได้ รับประกันประสิทธิภาพในการประกอบ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ เรามีเครื่องโชว์รูมอยู่ที่ออฟฟิศ หรือสามารถนำเครื่องไป demo ให้กับคุณลูกค้าได้ เพียงแค่ติดต่อเรากลับมาที่ แอดไลน์ PTSC ค่ะ